หลวงพ่อเป็นพระผู้ใหญ่ที่เมตตาอนุเคราะห์ตามวัดต่างๆได้นำกฐินไปถวาย สามหมื่น วัดทำให้ไม่มีกฐินตกค้าง
ทอดกฐินสามัคคีสามหมื่นวัดทั่วไทยสุขหัวใจ เบิกบานเปรมปรี
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทอดกฐินกับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดสิริมงคลกันค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งบริเวณวัดก็อยู่ชิดติดริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน หน้าวัดก็อยู่ตรงคุ้งน้ำพอดีเลยค่ะ ถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชุมชนเชื้อสายมอญแห่งนี้ มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระครูวรธรรมสาคร โนราอภิวโร ได้ให้สัมภาษณ์ว่าท่านเองก็มีเชื้อสายมอญ นามสกุลเดิมคือหงสา วัดสิริมงคลก็เล่าต่อๆกันมาว่า ชาวจีนกับชาวมอญที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง เป็นผู้ช่วยกันสร้างวัดนี้ ท่ามกลางไร่อ้อย แรกเริ่มวัดก็เป็นเพียงศาลามุงจาก แต่ต่อมาคณะสงฆ์และชาวบ้าน ผู้มีจิตศรัทธาก็ได้ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาปรับปรุงก่อสร้างศาสนสถาน ให้คงทนถาวร และงดงามขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นวัดที่สวยงาม เหมือนดังที่เห็นในปัจจุบันค่ะ ศาสนสถานที่สำคัญก็คือ พระมหาเจดีย์หลวงพ่อหยกขาว ที่ยังคงเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมพม่ามีความสวยงามทั้งด้านนอกและด้านใน และอีกสถานที่หนึ่งก็คือ พระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งพระประธานในโบสถ์ก็คือหลวงพ่อศิลาถาวร เป็นที่สักการะบูชาและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านสิริมงคลค่ะ บรรยากาศในงานทอดกฐินในวันนี้ก็ถือว่าคึกคักมากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากพุทธศาสนิกชนชาวไทยแล้ว ก็ยังมีพี่น้องชาวพม่าก็มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเช่นกัน
บรรยากาศที่มีผู้คนมาร่วมบุญก็เบิกบานมากๆ เนื่องจากเป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านที่ก็จะมีชุมชนเนี่ยมาสนับสนุนจะมีความอบอุ่นแน่นแฟ้นแล้วถือว่าเป็นความสดใสนะครับ เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตที่ดีมากๆเลยนะครับ
สำหรับตัวแทนศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย กล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี คือกัลยาณมิตรรัชยา พดุงตันตระกูล และตัวแทนกล่าวคำถวายผ้ากฐินภาษาไทย คือกัลยาณมิตรอรไทย รัตนสิริวิไล วันนี้มองไปทางไหนก็พบแต่รอยยิ้มเบิกบานในบุญ เพราะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยค่ะ
ทอดกฐินสามัคคีสามหมื่นวัด ทั่วไทย
ทางวัดคณะกรรมการพระภิกษุสงฆ์ก็ดีอกดีใจเพราะว่าได้รอมาสามเดือนหนึ่งไตรมาสเพื่อจะได้อานิสงส์กฐินซึ่งหลวงพ่อธรรมชโยได้นำกฐินไปถวายตามวัดต่างๆทั้งหมด สามหมื่น วัดปัจจัยที่ได้รับในวันนี้ก็จะได้นำไปทำศาลายาวคลุมถนนเขื่อนเพื่อญาติโยมได้มาเลี้ยงปลากันหรือว่ามาทัศนาจรมาดูจะได้ราบรื่นไม่โดนแดดโดนฝนก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโย จงมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดำรงอยู่ในธรรมต่อไปนานๆร้อยกว่าปี
ทอดกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดทั่วไทยสุขหัวใจเบิกบานเปรมปรี
ผมและครอบครัวก็ปลื้มมากเลยครับ การมาสั่งสมบุญ สามหมื่น วัด ผมว่าหาได้ยากที่สุด เป็นกฐินสามัคคีคำว่าสามัคคีเหมาะสมกับยุคนี้ด้วย เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นบุญที่จะเป็นผังสำเร็จของเรา หลวงพ่อปีนี้ก็ แปดสิบ แล้ว ให้หลวงพ่อมีอายุยืนยาว เป็นร่มโพร่มไทรอยู่ตราบนานเท่านานให้กับลูกๆ ได้ชื่นชมบารมีของท่าน หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ลูกๆก็ยิ่งสดชื่นแจ่มใสไปด้วยครับ ลูกๆอยากจะกราบหลวงพ่ออย่างยิ่งเลยครับ
ทอดกฐินสามัคคีสามหมื่นวัดทั่วไทย
คณะศิษยานุศิษย์ทุกคนรู้สึกปลาบปลื้มปิติใจที่ได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อธัมมชโยมาร่วมทอดกฐินที่เกิดจากความสามัคคีของชาวพุทธลูกๆทุกคนขอน้อมนำบุญทุกบุญจากการทอดกฐิน สามหมื่น วัดในครั้งนี้บูชาธรรมในวาระ แปดสิบ ปีของหลวงพ่อเจ้าค่ะ
กราบนมัสการหลวงตาค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮานิดาดุงตตระกูล มาทอดกฐินสามหมื่นวัดค่ะ เอาบุญมาฝากหลวงตาค่ะ หนูจะตั้งใจสร้างบุญบารมีค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
ลูกหลานของเราสืบไป